ายและฟิตเนสชิงแชมป์โลก 2014 ที่บอมเบย์เอ็กซิบิชันฮอลล์เมืองมุมไบประเทศอินเดีย ทัพนักกีฬาไทยที่ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม คว้า 6 เหรียญทองจากเพาะกายประเภทมาสเตอร์อายุ 40-49 ปี สมคิดสุเมโทเวชกุล ฟิตเนสชายรุ่นความสูงไม่เกิน 170 เซนติเมตร แชมป์เก่าวันชัยกาญจนพิมายสามารถคว้าแชมป์มาครองอีกสมัย และเป็นสมัยที่ 5 เช่นเดียวกับรุ่นความสูงเกิน 170 เซนติเมตร แชมป์เก่าจ่าอากาศดำรงศักดิ์สร้อยศรีได้แชมป์สมัยที่ 2 ฟิตเนสหญิงรุ่นความสูงไม่เกิน 165 เซนติเมตร นงเยาว์โกศรีนามคว้าแชมป์โลกครั้งแรก ส่วนรุ่นเกิน 165 เซนติเมตร แชมป์เก่ารุ้งตะวันจินดาซิงคว้าแชมป์มาครองได้อีกสมัย และเป็นสมัยที่ 4 และรุ่นความสูงเกิน 180 เซนติเมตร ชัยวัฒน์หรือกิตติกรทองแสง ดารานักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องเพื่อนกูรักมึงว่ะ สตรีเหล็ก และละครบางระจันช่อง 3 ได้ที่ 4 สรุปวันแรกเพาะกายและฟิตเนสชิงแชมป์โลกไทยคว้าไป 6 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน และ 1 เหรียญทองแดง